ประเทศหลายประเทศในยุโรปเขาพยายามที่จะโน้มน้าวให้อิหร่าน หาวิธีการในการที่จะพูดคุยเจรจากับสหรัฐ และเอาจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้เป็นธรรมต่ออิหร่านที่จะไปกดดันให้อิหร่าน พยายามที่จะเปิดทางสนทนาพูดคุยกับสหรัฐในเวลาที่อิหร่านนั้นถูกโจมตีอยู่เช่นนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีคุณจะเห็นท่าทีของหลายประเทศในยุโรปที่พยายามที่จะทอดสะพานไปที่อิหร่าน แล้วก็พยายามที่จะเสนอข้อตกลง ซึ่งอาจจะนำมาสู่ความเป็นไปได้ที่อิหร่านจะไม่ถูกโจมตีขนาดหนักไปกว่าที่เป็นอยู่ณเวลานี้ แต่ว่าอิหร่านเขาบอกว่าเขา rule out nuclear talks until attacks stop คือถ้าจะคุยกันในแบบที่ทรัมป์เสนอเนี่ยก็จะต้องกลับไปที่โต๊ะเจรจาหลังจากที่อิสราเอลนั้นหยุดยิงหยุดโจมตีก่อน คือปัญหาของทั้งหมดนี้ก็คือว่าในช่วงระยะเวลาที่ทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งในรอบนี้เนี่ยเขาชอบแสดงท่าทีว่าเขาพร้อมที่จะสนทนากับอิหร่าน แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยอิสราเอลดันเตรียมแผนในการบุกถล่มอิหร่านแบบนี้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถึงเวลาอิสราเอลก็เดินหน้า ทั้งๆที่อเมริกาพยายามตั้งโต๊ะเจรจาอยู่ ก็คือกลายเป็นว่าอิสราเอลเขาก็เดินหน้าในการใช้กำลังในขณะที่อิหร่านต้องรับมือกับการถูกโจมตีกับอิสราเอลแล้วก็มีการร่อนจรวดเข้าไปในอิสราเอลด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่อเมริกาพยายามที่จะพูดบอกว่าพูดคุยกันได้เจรจากันได้ แต่ถึงเวลาแล้วอิสราเอลก็ใช้วิธีการใช้กำลังต่อไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นอิหร่านเขาก็บอกว่าถ้าเกิดไม่หยุดใช้กำลังเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่กลับสู่โต๊ะเจรจา แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้อิหร่านนั้นรอด เพราะว่าดูเหมือนว่าทางการสหรัฐก็เตรียมการที่จะอนุญาตให้อิสราเอลนั้นเอา bunker buster bomb ไปใช้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอดูทรัมป์เขาบอกว่าเขาจะรอดู 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ แต่อาจจะตัดสินใจไปแล้วก็ได้นะฮะ ถ้ากระโดดไปดู Euronews คุณก็จะเห็นว่า EU สหภาพยุโรป แล้วก็อิหร่านเนี่ยพูดคุยสนทนาการ door open to dialogue ในช่วงรัฐบาลโอบามาเนี่ยมันก็มี dialogue แบบนี้ แล้วก็สามารถบรรลุข้อตกลงที่ประเทศในสหภาพยุโรป อย่างเช่นเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยสามารถเข้าไปมีบทบาทสำคัญในการเป็นสะพานเชื่อมจากสหรัฐไปถึงอิหร่าน แล้วก็ดึงหน่วยงานอย่าง IAEA เข้าไปตรวจสอบโครงการพลังงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน แล้วก็ทำให้เขาทำ enrich uranium ช้าลงนะครับ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยอิหร่านก็ยังผลิตระเบิดนิวเคลียร์ไม่สำเร็จ เอาจริงๆ แล้วผมมองว่าระเบิดนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องผลิตใกล้สำเร็จ แต่ว่าบังเอิญสหรัฐอเมริกาต้องการใช้จังหวะนี้ในการเปลี่ยนอำนาจทางการปกครองในอิหร่านไปเลย แล้วก็จะอ้างเรื่องการที่จะมีระเบิดนิวเคลียร์ของอิหร่านนี่แหละ ซึ่งเขายังไม่มีหรอกนะฮะเขาไม่ได้ enrich uranium ไปถึงระดับนั้น อย่างไรก็ดีก็ว่ากันว่าข้อมูลข่าวกรองในสหรัฐระบุว่าการ enrich uranium ในอิหร่านมันไปถึงประมาณสัก80%ได้แล้วอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าอิหร่านก็จะมีความชำนาญการในการที่จะประกอบวัตถุระเบิดนิวเคลียร์อย่างที่อิสราเอลนั้นกลัวนะฮะ ผมเชื่อว่าอิสราเอลเขาอ้างทั้งหมดนี้เพื่อที่จะ เปลี่ยนเครือข่ายอำนาจทางการปกครองในอิหร่านนั่นคือเป้าหมาย โดยที่อ้างระเบิดนิวเคลียร์ที่อิหร่านยังไม่มีนี่แหละ โอเค มาดูอันนี้ครับ จาก Iron Dome David Sling ถึงขีปนาวุธ THAAD ของสหรัฐ ระบบป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลมีอะไรบ้าง และทำงานอย่างไร ทีมงาน BBC ไทยเขาแปลมา เขาบอกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลเนี่ยมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น David Sling Iron Dome แล้วก็ระบบ Arrow นะฮะ ประสิทธิภาพของอิสราเอลในการสกัดขีปนาวุธก็คือว่าเขามีจรวดซึ่งสามารถยิงขึ้นไปแล้วก็สกัดสิ่งที่อีกฝ่ายยิงเข้ามาได้ โดยที่เขามีหลายระดับ มันมีระดับความสูงของขีปนาวุธ ถ้าเกิดเป็นระดับที่สูงที่สุดก็จะเป็นระบบ Arrow สกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยไกลได้ แล้วก็ถ้าเป็นระบบ David Sling ก็สกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยกลางถึงพิสัยไกล ถ้าเป็นระบบอันล่างสุดเป็น Final Protection เป็นการปกป้องในระดับขั้นสุดท้ายใกล้กับพื้นแผ่นดินที่สุดก็คือ 10 กิโลเมตรขึ้นไปในส่วนนี้ซึ่งเป็น Iron Dome นะฮะซึ่ง Iron Dome ยิงสูงได้ถึง 70 กิโลเมตร แต่ว่าก็เขาเรียกว่า offer protection ในระดับ 10 กิโลเมตรลงมา นี่คือเหตุผลที่เวลารบกับอิสราเอลเนี่ยไม่ง่าย ไม่ใช่แค่เป็นไม่ง่าย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเจาะโดยที่จะทำลายประเทศอิสราเอลไปทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าระบบของเขาค่อนข้างมันมีหลายระดับและ foolproof นะฮะภัยคุกคามจากขีปนาวุธ ถ้าอิหร่านยิงเข้ามาก็มีขีปนาวุธแบบทิ้งตัวนี้กราฟิก BBC ทำให้เราได้เห็น แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธประเภทใดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสกัดได้สมมุติว่าร้อยละ 80 ใช่ไหมฮะก็แปลว่าร้อยละ 20 หรือร้อยละ 10 สมมุติขั้นต่ำก็อาจจะมีที่หลุดเข้าไปในอิสราเอลบ้าง ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่ได้แปลว่าอิสราเอลจะไม่เขาเรียกว่าไม่ suffer casualties ก็จะมีพลเมืองชาวอิสราเอลนั้นเสียชีวิต อาจจะน้อยแต่ว่าไม่มากเทียบกับอิหร่านนะครับ Iron Dome เนี่ยเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธที่เป็นรู้จักกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็ถูกออกแบบมาให้สกัดกั้นจรวดพิสัยใกล้ มันเป็นเกราะป้องกันกระสุนปืนใหญ่ แล้วก็ปืนครกในระยะระหว่าง 4 ถึง 70 กิโลเมตรด้วยนี่ Iron Dome นะฮะของอิสราเอลทำงานอย่างไร มันก็คือจรวดซึ่งยิงขึ้นมาเพื่อสกัดจรวดนะฮะถ้าคิดง่ายๆนะฮะศัตรูยิงจรวดขึ้นมาปุ๊บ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 พอมาถึงตรงนี้ระบบเรดาร์ก็ตรวจจับ ระบบควบคุมประเมินจุดตกของจรวดก็ประเมิน เสร็จแล้วฐานยิงก็ปล่อยขีปนาวุธซึ่งเอาไว้ใช้ในการยิงสกัดคราวนี้อย่าลืมว่าประเทศไหนมีระบบป้องกันขีปนาวุธเนี่ยประเทศนั้นก็เปรียบเสมือนมีขีปนาวุธซึ่งเอาไว้ใช้ในการยิงเข้าประเทศอื่นได้นะฮะกองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลหรือ IDF เคยอ้างว่าอิสราเอลมี Iron Dome ที่ทำลายจรวดเป้าหมายได้ถึงร้อยละ 90 โดยขีปนาวุธตาเมียที่ใช้ในการยิงสกัดจะมีราคาประมาณลูกละ 50,000 ดอลลาร์ ก็คือ 1,650,000 บาทนะฮะ ซื้อ Richard Mille ได้ 1 เรือน ระบบนี้ถูกพัฒนาหลังเกิดสงครามฤดูร้อนในปี 2006 ซึ่งเป็นการสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮิสบอลเลาะห์และในตอนนั้นกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในเลบานอนใช้วิธีการยิงจรวดเกือบ 4,000 ลูกมายังอิสราเอล สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างและฆ่าชีวิตประชาชนหลายสิบคน ระบบนี้ออกแบบโดยบริษัทของอิสราเอลซึ่งมีชื่อว่า Rafael Advanced Defense System เป็นของอิสราเอลนะฮะ และบริษัทของอิสราเอลนั้นอีกบริษัทหนึ่งก็คือ Israel Aerospace Industry โดยได้รับการสนับสนุนบางส่วนจากสหรัฐ เริ่มใช้งานระบบ Iron Dome ดังกล่าวในปี 2011 ซึ่งมันถูกใช้สกัดกั้นจรวดซึ่งถูกยิงมาจากฉนวนกาซาในตอนนั้น ก็คือมันพัฒนาขึ้นมาในปี 2006 แล้วก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเรื่อยในปี 2011 นับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2023 ระบบ Iron Dome สกัดจรวดแบบนี้ของฮามาสเนี่ยรวมถึงกลุ่มติดอาวุธอื่นๆ ได้เป็นแสนๆลูกโอ้โหทำไมฝ่ายที่เขายิงเข้าไปเขามีเป็นแสนๆลูกเลย Iron Dome ที่ผ่านมาในช่วง 2 ปีเนี่ยยิงสกัดขีปนาวุธไปประมาณเป็นแสนๆลูกนะครับซึ่งเยอะมากก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งฮามาสหรือทางฝั่งอิสราเอลหรือแม้กระทั่งในกบฏฮูตีอะไรพวกนี้เขาก็มีขีปนาวุธเยอะเหมือนกัน มีแบบที่ยิงไปเรื่อยๆ ต่อให้โดนสกัดก็ยังยิงต่อได้ แล้วก็เผื่อว่าอาจจะหลุดเข้าไปในอิสราเอลบ้าง ซึ่งมันก็หยุดเข้าไปบ้าง เพราะว่าสมมุติว่ายิงมา100ลูกเนี่ยมันก็จะเข้าไป10กว่าลูก เพราะฉะนั้นศักยภาพในการทำลายล้างก็ยังมีอยู่ แค่ไม่ใช่สูงนะฮะคือโดนสกัดได้ประมาณ 85%แล้วก็มี David's Sling นะฮะ David's Sling เนี่ยที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือ Magic Wand ไม้วิเศษนะฮะหรือไม้กายสิทธิ์วิเศษ ในภาษาฮีบรูสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยไกลได้ถึง 300 กิโลเมตร ถูกพัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System อีกแล้วนะฮะ Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอลนี่พัฒนาอีกแล้วงานนี้ แล้วก็ Raytheon ของสหรัฐนะ Raytheon เขาก็พัฒนายุทโธปกรณ์เยอะนะฮะให้กับกองทัพของสหรัฐด้วย อันนี้ David's Sling นะฮะถูกออกแบบมาให้ยิงสกัดขีปนาวุธแบบทิ้งตัวที่เป็นระดับความสูงต่ำนะฮะคือประเทศอิสราเอลจะมีเทคโนโลยีด้านการผลิตยุทโธปกรณ์ ซึ่งเอาไว้ใช้ในการป้องกันประเทศที่โดดเด่นนะฮะและนี่คือความสำเร็จของประเทศชาติของเขานะฮะพูดตามตรง ซึ่งทำให้เขาสามารถเอาชนะประเทศชาติอื่นได้ ในเวลาซึ่งจะต้องรับมือกับภัยคุกคามนะครับขีปนาวุธที่ใช้กับ David's Sling เนี่ยจะเรียกว่าเป็น Stunner นะฮะซึ่ง Stunner เนี่ยลูกละ 1 ล้านดอลลาร์โอ้โห 33 ล้านบาท ลูกเดียวนะฮะคือ Iron Dome ตัวจรวดเนี่ยจะประมาณ1ล้าน6แสนบาท แต่ถ้าเป็น David's Sling นี่คือแพงมากนะเนี่ยยิงสกัดลูกเดียวใช้งบ 33 ล้าน โอ้โห ส่วนระบบ Arrow 2 แล้วก็ Arrow 3 เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อทำลายขีปนาวุธแบบทิ้งตัวพิสัยสั้น พิสัยใกล้ พิสัยสั้น พิสัยกลางด้วยในขณะที่มันบินผ่านชั้นบรรยากาศชั้นบนประมาณ 50 กิโลเมตร เหนือพื้นโลก ระบบนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาหลังเกิดสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งแรกในปี 991 แล้วก็เมื่ออิรักยิงขีปนาวุธสกัด missile ซึ่งผลิตโดยโซเวียตหลายสิบลูกเข้ามายังในอิสราเอลเขาก็เลยพัฒนาระบบป้องกันแบบ Arrow ขึ้นมา ถูกนำมาใช้งานนะหลังจากที่ผลิตในปี 1991 เริ่มผลิตหลังจาก 1991 เนี่ยถูกนำมาใช้งานครั้งแรกเนี่ย9ปีผ่านไปในปี 2000 สามารถตรวจจับขีปนาวุธได้ระยะ 500 กิโลเมตร แล้วก็สกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยใกล้ในระยะ 100 กิโลเมตรจากฐานยิงได้ โดยขีปนาวุธของระบบ Arrow 2 เนี่ยเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียงถึง 9 เท่า และสามารถยิงเป้าหมายได้สูงสุดถึง 14 เป้าหมายพร้อมกัน โอ้โห ทำไมประสิทธิภาพมันสูงขนาดนี้ว่ารายงานระบบ Arrow 2 เนี่ยปฏิบัติงานในสนามรบครั้งแรกเมื่อปี 2014 เพื่อยิงขีปนาวุธที่ยิงจากพื้นสู่อากาศของซีเรีย เสร็จแล้วก็มี Arrow 3 นะฮะ เสร็จแล้วก็มีระบบ THAAD ของสหรัฐผลิตของ THAAD สหรัฐก็ผลิตให้หลายประเทศ ซึ่งในเอเชียก็ยืมมาใช้เหมือนกันนะฮะ ระบบ THAAD หรือ Terminal High Altitude Area Defense เนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำงานในลักษณะเดียวกันกับ David Sling โดยมันสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามในช่วงระยะสุดท้ายของการบินที่ระยะประมาณ 150-200 กิโลเมตร ระบบนี้สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธของศัตรูได้ทั้งภายในและภายนอกชั้นบรรยากาศของโลกอ๋อมันถึงเรียกว่า Terminal High Altitude Defense ถ้าเป็น THAAD เนี่ยหรือ Terminal High Altitude Defense จะประกอบเครื่องยิงทั้งหมด 6 เครื่อง แต่ละเครื่องบรรจุขีปนาวุธ 8 ลูก ทั้งนี้ทางสหรัฐได้ส่งทหารไปปฏิบัติการในระบบขีปนาวุธ THAAD ของอิสราเอลด้วยนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เข้าใจว่าอิสราเอลนั้นมีอะไรบ้างนะฮะ เวลาผมนั่งอินกับไอ้ยุทโธปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าผมอินในแบบที่ผมรู้สึกว่าอิสราเอลเขาควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะใช้ยุทโธปกรณ์อะไรทั้งหมดนี้ แล้วก็มีความชอบธรรมในการที่จะไปกดขี่ข่มเหงอิหร่านนะครับผมแค่รายงานกับความน่าตื่นเต้นของศักยภาพในการรับมือกับขีปนาวุธซึ่งเขามีซึ่งเอาจริงประเทศอื่นก็น่าจะมีอะไรแบบนี้บ้าง แต่ว่ามันใช้ทั้งความเชี่ยวชาญแล้วก็งบประมาณสูงด้วย แต่ของอิสราเอลที่น่าทึ่งคือเขาผลิตเองเลยไงเขาไม่ได้ซื้อมา สมมติมีประเทศร่ำรวยแล้วซื้อมาก็งั้นๆเนี่ยก็คือว่ามันเป็นการซื้อ protection แต่ว่าอันนี้คือสร้างเองใช้เองแล้วก็เป็นของดีด้วยนะฮะ